สวัสดีเพื่อนๆกันเหมือนเช่นเคยนะครับ นี่ก็เป็นต้นเดือนพฤษภาคมกันเข้าไปซะแล้ว อากาศมันก็จะแปรปรวนบ้างใช่ไหมล่ะครับ อย่างไรก็ดี ในวันนี้เราก็ยังมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการเกมและ e-sport มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆเหมือนกันอีกเช่นเคยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของผู้เล่น League of Legends ที่ได้โพสต์กระทู้ Reddit สร้างความรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ที่ตัวเองสามารถหลุดพ้นจากแรงค์ Bronze ได้แล้ว หลังจากที่ติดอยู่ที่แรงค์ดังกล่าวมานานกว่า แปด ปีด้วยกัน และเราก็มาต่อกันด้วยเรื่องราวของเกมเมอร์แขนเดียวจากเกม Rocket League ที่สามารถเอาชนะแชมป์โลกได้ในการแข่งขันเกมดังกล่าว ซึ่งก็สร้างความตื่นตะลึงให้กับผู้ชมเป็นอย่างมาก และเราก็ปิดท้ายด้วยเรื่องราวประเด็นร้อนจากในต่างประเทศที่สตรีมเมอร์สาวเคยล้อเลียนผู้ป่วยโรคมะเร็ง จากรายการ Doctor Phil แต่กลับกลายเป็นว่า เธอกลายเป็นผู้ป่วยในรายการนี้ซะอย่างนั้น อะไรกรรมตามสนองจะไวขนาดนี้กันนะ เรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไรก็ติดตามกันไปได้ใน Advert ตัวนี้กันเลยครับ ถ้าใครอยากเพิ่มโฟกัส สมาธิ และพลังงาน เราก็ขอแนะนำ G Fuel เครื่องดื่มที่ช่วยคุณเพิ่มประสิทธิภาพ ในการเล่นเกมให้ก้าวขึ้นไปอีกระดับ แถมยังอร่อยและมีหลายรสชาติให้เลือกเลยนะครับ นอกจากการเล่นเกมแล้ว ยังสามารถช่วย boost สมาธิได้ ตอนเวลาเรียน ทำงานหรือออกกำลังกายก็ได้ด้วยนะ เรามีขายแล้วทั้งแบบผงผสมน้ำซอง และแบบกระปุก รวมทั้งแบบ Energy Crystal ส่วนใครที่อยากลองหมากฝรั่งเกมเมอร์จาก Respawn by ไฟว์ ของ Razer นั้น เราก็มีเช่นกันครับ ตอนนี้เราสต็อกสินค้าเพิ่มแล้ว ถ้าใครสนใจก็แวะเข้าไปดูกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ หรือใครที่ซื้อไม่ทันและอยากรู้ว่าสินค้าเราเพิ่มสต็อกเข้ามาตอนไหน ก็สามารถไปกดไลค์ Facebook Fanpage ของทาง จี เอ็น Shop กันได้เลยนะครับ ในอนาคตจะมีการจัดโปรโมชั่นด้วยนะ อย่าลืมไปติดตามกันล่ะสำหรับการเล่นเกมที่มีระบบการจัดอันดับทั้งหลาย การที่เราจะไต่แรงให้มันสูงขึ้นได้นั้น มันก็มีความยาก ความง่ายที่แตกต่างกันออกไปแล้วแต่ประเภท และระบบของการจัดอันดับในเกมนั้นๆ แต่ว่ามันจะเป็นอย่างไรกันล่ะ ถ้าเราติดอยู่ในแรงระดับต่ำของเกมเกมหนึ่งเป็นเวลากว่า แปด ปีกัน ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมา ในเว็บไซต์กระทู้ชื่อดังในต่างประเทศ อย่าง Reddit ก็ต้องตกตะลึงกันอีกครั้ง เมื่อมีผู้ใช้งานนามว่า Definitely Not Ball ได้มาตั้งกระทู้บอกเล่า เรื่องราวของตนเองที่ติดอยู่ในแรงระดับ Bronze ในเกม League of Legends มาเป็นระยะเวลานานกว่า แปด ปีด้วยกัน ใช่แล้วล่ะครับ ฟังไม่ผิดหรอก แปด ปีเลยทีเดียวนะสำหรับแรง Bronze ในเกม League of Legends นั้น มักจะถูกเหมารวมว่าแรงดังกล่าวจะมีแต่คนที่เล่นไม่เก่ง ไม่มีทีมเวิร์กหรือแม้กระทั่งเป็นพวกโยนเกมก็มี นั่นจึงทำให้ผู้เล่นที่อยู่ในแรง Bronze ทั้งหลาย ถูกมองในแง่ลบ และก็ถูกมองว่าเป็นไก่ของเกมมาโดยตลอด โดยในเนื้อหาของกระทู้ดังกล่าว ก็มีใจความว่านี่คือโพสต์ที่ผมอยากจะกล่าวถึงทุกคนที่ยังเดินอยู่ในสายทางของแรงระดับ Bronze นะครับ ตัวของผมได้เล่น League of Legends มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม และเมื่อผมได้ลองเล่นเกมจากลำดับนั้น ผมก็ได้แรง Bronze มา ผมต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้เล่นเก่งมากและจริงจังขนาดนี้มาก่อนเลย จนกระทั่งสภาวะการแพร่ระบาดของโรคโควิด มันทำให้ชีวิตของผมต้องเปลี่ยนไป ซึ่งรวมถึงอะไรหลายๆอย่างรอบตัวผมด้วย นั่นก็ทำให้ผมตัดสินใจที่จะกักตัวเอง และหาอะไรทำให้มันจริงจังมากขึ้น สนุกมากขึ้น และด้วยความคิดแบบนี้ของผม ก็ได้นำพาให้ผมไล่ระดับขึ้นมาจาก Iron สู่ Bronze และในตอนนี้ผมก็ยิ่งรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เพราะตัวของผมเองสามารถถึงเป้าหมายที่ผมรอคอยมาอย่างยาวนานได้ นั่นก็คือ rank ระดับ Silver ขอบคุณเกม League of Legends ที่สามารถพิสูจน์ได้เห็นว่า เมื่อเราตั้งใจทำอะไรสักอย่างแล้ว สิ่งที่เราฝันก็มักจะเป็นไปได้อยู่เสมอ และนี่ก็อาจจะฟังดูเป็นกระทู้เกรียนๆอันหนึ่งก็ได้ แต่ผมบอกเลยว่าผมซีเรียสมากๆ ผมไม่ได้ตั้งกระทู้เกรียนแต่อย่างใด และผมมีความสุขที่ได้อยู่ใน rank นี้แล้ว หลายๆคนอาจจะสงสัยกันใช่ไหมล่ะครับ ว่าตัวของเจ้าของกระทู้คนนี้เนี่ยเขาทำยังไงกันนะ ถึงติดอยู่ใน rank นี้ได้ยาวนานถึง แปด ปีด้วยกันทางเจ้าตัวก็ได้ออกมาเผยว่า ตัวเขานั้นไม่ค่อยได้เล่นเกมดังกล่าวบ่อยนัก ในบางซีซั่นเขาเล่นเพียงแค่ สองถึงสาม เกมเท่านั้น ซึ่ง rank มากที่สุดที่เขาเคยได้รับมานั้น ก็คือ rank Bronze สาม ที่เขาได้นั่งเล่นในช่วงที่ยังอยู่มัธยมนั่นเอง ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องราวที่ฟังแล้วก็รู้สึกดีใจกับเจ้าของกระทู้ดังกล่าวด้วย ที่สามารถมาถึงระดับที่ตัวเองเฝ้ารอมาอย่างยาวนานได้ ซึ่งในกระทู้นั้นก็ได้มีคนมากมายเข้าไปแสดงความดีใจกับพ่อหนุ่มคนนี้ด้วย และนี่ก็คืออีกหนึ่งข้อยืนยันที่บอกว่าความพยายามไม่เคยทอดทิ้งความสำเร็จ ดังนั้นใครที่ยังไต่แรงอยู่กันในซีซั่นนี้ ก็อย่าเพิ่งรีบหมดหวังกันนะครับ ยังมีอีกหลายคนเช่นกันที่ยังพยายามอยู่ จบข่าวแรกของวันนี้กันไปแล้ว เราก็มาต่อกันในเรื่องราวต่อไปกันเลยดีกว่า การที่ผู้คนบางส่วนมีร่างกายที่ไม่สมบูรณ์เท่ากับคนทั่วไป บางครั้งมันก็ทำให้พวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้คล่องแคล่วเท่ากับคนที่มีร่างกายสมบูรณ์ใช่ไหมล่ะครับ แต่แล้วในวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา ก็ได้มีผู้เล่นนามว่าเอชลีย์ซึ่งเป็นผู้เล่นเกม Rocket League ที่มีแขนข้างเดียว สามารถเอาชนะอดีตแชมป์โลกได้ อย่าง Scrub Killa ในการแข่งขัน Battle of the Blue ไปได้อย่างสวยงาม ซึ่งทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวก็มีเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า เก้าแสน บาทเลยทีเดียว สำหรับแอชลีย์นั้นเขาเป็นหนุ่มวัย สิบห้า ปีที่อยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์ ประเทศอังกฤษ เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่น Rocket League ที่มีทักษะการเล่นที่สูงเลยล่ะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะมีแขนเพียงข้างเดียวเท่านั้น แต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคของเขาในการที่จะเล่นเกมดังกล่าวให้ออกมาได้อย่างดีเยี่ยม และเมื่อการแข่งขัน Battle of the Blue ซึ่งมี Lamborghini เป็นสปอนเซอร์มาถึง ทางด้านของแอชลีย์ก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ได้รับเชิญให้เข้ามาแข่งขันในรายการดังกล่าวด้วย จนในวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา ทางแอชลีย์ก็ต้องมาดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับอดีตแชมป์โลกของปี สองพันสิบเก้า อย่าง Scrub Killa แต่แล้วด้วยทักษะการเล่นที่แอชลีย์มีนั้น ก็ทำให้เขาสามารถเอาชนะไปได้อย่างสวยงาม ด้วยสกอร์ หกต่อสาม ประตู ซึ่งการแข่งขันจะเป็นอย่างไร เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ
Forced the other out. Ashley picked it off Scrub, though, and that looks like it might be it. Ashley will get the first.
You see Scrub way upfield going for a challenge here. He's going all in. And Scrub had low boost. Good hustle there from Ashley.
Maybe content to get that corner boost, push the ball forward again. Scrub's losing those challenges, and that's really hurting him.
And you wonder if that the hitbox is giving Scrub problems. Ashley flicking another one by.
How about this performance? No nonsense gameplay from Ashley against Scrub Killa. And he's gonna take the victory in the Battle of the Bulls. five K goes to Ashley.
A tactical game from Ashley, always aware of where Scrub Killa is and what he could get away with.
ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าร่างกายนั้นไม่ใช่อุปสรรคของแอชลีย์เลยแม้แต่น้อย เพราะเขามีทักษะการเล่นที่เก่งกาจจนสามารถเอาชนะอดีตแชมป์โลกไปได้อย่างสวยงาม จนผู้ชมก็ต่างออกมาชื่นชมในความสามารถที่แอชลีย์มีกันเลยล่ะครับ และในปัจจุบันตัวของเขาก็ยังสตรีมเกม Rocket League อยู่เป็นประจำใน Twitch และตอนนี้เขาก็มีผู้ติดตามแล้วมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คนเลยทีเดียว จากนี้ต่อไปเราก็ต้องมาติดตามต่อไปว่าอนาคตของพ่อหนุ่มแอชลีย์นั้นจะสามารถคว้าแชมป์อะไรได้อีกในอนาคตของเกม Rocket League ครับและนี่ก็เป็นเหมือนกับแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคน เพราะถึงแม้ว่าร่างกายจะไม่อำนวยให้เราทำอะไรได้เต็มที่ แต่ถ้าหากมีความพยายามแล้วนั้น ทุกสิ่งก็ล้วนเป็นไปได้ครับ จบข่าวของเกม Rocket League กันไปแล้ว เราก็มาปิดท้ายด้วยประเด็นเดือดๆที่กำลังเป็นประเด็นในสังคมของต่างประเทศกันเลยครับ ซึ่งเรื่องราวนี้ก็เป็นเรื่องราวของสตรีมเมอร์ที่ถูกชาวเน็ตวิจารณ์อย่างหนัก อย่าง Playmate Tessie ซึ่งก็เป็นสตรีมเมอร์ที่มักจะมีการไลฟ์อยู่บ่อยๆ และพูดถึงเรื่องราวต่างๆ เพื่อคุยกับผู้ชมของเธอ แต่ประเด็นที่ทำให้ถูกวิจารณ์อย่างหนักนั้น ก็เป็นเพราะว่าเธอไปล้อเลียนผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ออกรายการของ Dr.Phil แต่แล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา ทางรายการของ Dr.Phil นั้น ก็ได้เชิญให้ทางเทสซี่ไปออกรายการ เพราะเธอนั้นกล่าวว่าพ่อของเธอเป็นพวก hater ขี้อิจฉา รวมไปถึงเป็นพวกหลอกลวงสำหรับรายการ Dr.Phil นั้นก็เป็นรายการทอล์กโชว์ที่มักจะนำเหล่าผู้คนที่มีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านสภาพร่างกาย หรือว่าจิตใจมานั่งคุยกันเพื่อปรับความเข้าใจ และหาทางออกของปัญหาที่กำลังเกิดขึ้น ให้มันจบลงด้วยดีที่สุด ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าสตรีมเมอร์หญิงท่านนี้นั้นมีวีรกรรมมากมาย ชนิดที่ว่าพ่อของเธอไม่สามารถรับกับพฤติกรรมของลูกเธอได้ จนถึงขั้นต้องไล่เธอออกจากบ้าน เพราะไม่สามารถรับกระแสโจมตีที่ถาโถมเข้ามาใส่ครอบครัวได้สำหรับวีรกรรมที่ทำให้พ่อของเธอรับไม่ได้เลยนั้น ก็มาจากการที่ครั้งหนึ่ง เธอถูกตำรวจเข้ามาจับกุมเนื่องจากการใช้สารเสพติด ขณะกำลังทำการไลฟ์สตรีมอยู่ รวมไปถึงการพูดจาล้อเลียนผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งในรายการ Dr.Phil ก่อนหน้านี้อีกด้วย
Do you have cancer? Oh my god, do you have cancer? <laughs> You are such a loser. You're wearing a wig because you're bald.
หลังจากคลิปดังกล่าวได้ถูกโพสต์ออกไป นั่นก็ทำให้หลายๆคนรู้สึกไม่พอใจกับสิ่งที่เธอคนนี้ได้กล่าวล้อเลียนผู้ป่วยโรคมะเร็ง และในเวลาต่อมาขณะที่เธอกำลังไลฟ์สตรีมนอนหลับอยู่นั้น พ่อของเธอก็ได้ตะคอกใส่น้องสาว จนมีข้อมูลที่ทำงานของเขาหลุดออกมากลางสตรีม และในเวลาต่อมานั้น พ่อของเธอก็ต้องโดนไล่ออกจากงาน อันเนื่องมาจากคนดูของเธอได้ส่งคลิปที่เทสซี่พูดจาล้อเลียนผู้ป่วยให้กับเจ้านายของพ่อเธอดู และนั่นก็เป็นฟางเส้นสุดท้ายที่พ่อของเธอจะทนกับพฤติกรรมของลูกสาวแบบนี้ จนทำให้คุณพ่อต้องไล่เธอออกจากบ้านเลยทีเดียว แต่ไม่วายเธอกลับโทรไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า พ่อของเธอนั้นข่มขู่ที่ทำร้ายร่างกายของเธอ หากไม่ยอมออกจากบ้าน โดยในระหว่างที่เธอโทรนั้น เธอก็ทำการไลฟ์สตรีมไปด้วย จนทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเข้ามารับเธอออกมา และก็ไปส่งเธอที่โรงแรมที่ห่างไกลออกไป ซึ่งเธอก็รู้สึกไม่พอใจเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นอย่างมาก ที่ไม่ยอมส่งเธอในโรงแรมใกล้ๆบ้าน หลังจากนั้นในเวลาต่อมาพ่อของเทสซี่ก็ได้โพสต์วิดีโอลงบน YouTube เพื่อเคลียร์ประเด็นที่ผ่านมา โดยพ่อของเธอได้กล่าวว่าเทสซี่นั้นต้องเข้าพบกับจิตแพทย์และนักบำบัดมาเป็นจำนวนหลายคนมากๆ ซึ่งหลายๆคนก็ทนไม่ไหวกับอาการทางจิตที่ส่งผลต่อพฤติกรรมของเธอ และเมื่อประเด็นนี้ดูเหมือนจะไม่ลงรอยกันแล้วนั้น ทางรายการของ Dr.Phil ก็ได้เชิญพ่อและเทสซี่ให้มาออกรายการเพื่อพูดคุยถึงปัญหานี้ด้วย และเพื่อที่จะมองหาทางออกของปัญหานี้ไปพร้อมๆกัน ซึ่งทางเทสซี่ก็ยังพูดออกมาในรายการต่อว่า เธอนั้นเป็นคนดัง เพราะว่าเธอสวยและมีความสามารถ แต่ทางพ่อของเธอนั้นกลับบอกอีกอย่างว่า เธอนั้นพร้อมทำทุกอย่างเพื่อให้คลิปของตัวเองเป็นไวรัล ทาง Dr.Phil ก็พยายามสอบถามความเป็นมาของเรื่องราวที่เกิดขึ้น ว่าอะไรทำให้เธอคิดว่าเธอเป็นคนดัง เธอเองก็พยายามบอกว่าตัวเองดังเพราะว่าตัวเองสวยและมีความสามารถ จนผู้ชมในสตูถึงกับหัวเราะ เธอเองก็ถึงกับออกปากบอกให้คนดูเหล่านั้นหุบปากเลยทีเดียว
And how do you define famous?
Me. I knew I was born famous, a superstar.
Mm-hmm. And if you're,
Shut up.
no, but no, no, hold on.
Dr.Phil ก็ยังบอกต่อว่าการที่เธอมียอดผู้ติดตามน้อยกว่า หนึ่งหมื่น คนบน YouTube นั้น มันทำให้เธอเป็นที่รู้จักก็จริง แต่มันไม่ได้ทำให้เธอเป็นคนดัง ซึ่งเทสซี่ก็สวนกลับ Dr.Phil ว่า การที่ยอด sub ของเธอมีน้อยกว่า หนึ่งหมื่น คนบน YouTube นั้น มันเกิดจากการที่ระบบมันบั๊ก และเธอก็คิดว่า channel ของเธอควรมีผู้ติดตามแล้วอย่างน้อยกว่า เจ็ดพัน ล้านคนด้วยซ้ำ ซึ่งตรงนี้ก็เล่นทำเอา Dr.Phil ถึงกับปวดหัวกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นเธอก็ยอมรับว่าการที่เธอพูดจาล้อเลียน และพูดจาดูถูก รวมไปถึง body shaming นั้น มันเกิดขึ้นจริงในการไลฟ์สดของเธอ แต่ทั้งหมดนั้นเป็นเพียงเรื่องตลกเท่านั้น และไม่ได้พูดจริงจังแต่อย่างใด และเธอยังกล่าวอีกว่า การที่เธอบอกว่าประเทศเยอรมันมีแต่พวกนาซี เม็กซิโกมีแต่คนจนนั้น มันไม่ได้เป็นการเหยียดแต่อย่างใด
I mean, yeah, I've said racist things all my lives, you know. I've said that Germans were Nazis, Mexicans were all poor, but like that doesn't make me f***ing racist.
พ่อของเธอก็ได้เผยว่าเขาได้พยายามติดต่อจิตแพทย์เก่งๆหลายคนแล้ว และหมดเงินไปหลายล้านบาท เพื่อที่จะให้จิตแพทย์เหล่านั้นมารักษาลูกของเขา แต่เธอก็บอกว่าการที่พ่อของเธอทำแบบนี้มันเป็นการทำร้ายจิตใจ อีกทั้งในช่วงท้ายของรายการนั้น แม่ของเทสซี่ที่หย่ากับพ่อของเธอไปนั้น ก็ได้เผยข้อความในทำนองว่า เธออยากจะเอาลูกของเธอมาอยู่ด้วย เพราะพ่อของเทสซี่มักเป็นพวกอารมณ์ร้อน และมักจะคุมตัวเองไม่ได้ อย่างไรก็ดี Dr.Phil ก็ได้แนะนำว่า ถ้าหากการที่เธอต้องเผชิญกับความรุนแรงอะไรก็ตามมาในอดีตนั้น เธอก็ควรจะไปหาจิตแพทย์ตามอย่างที่พ่อบอก เพื่อที่จะได้ปลดปล่อยเรื่องราวที่อัดอั้นไว้ในใจ ซึ่งนั่นก็เป็นเพียงคำแนะนำเดียวที่ Doctor Phil จะให้กับเธอได้ก่อนจบรายการครับ หลังจากนั้นโลกออนไลน์โดยเฉพาะใน Twitter ก็ได้ออกมาโพสต์ทวิตกันมากมาย ถึงประเด็นในรายการ Doctor Phil เพราะมันเป็นเหมือนกับเป็นเวรกรรมที่เธอต้องมาออกรายการ Doctor Phil เสียเอง อันเนื่องมาจากไปล้อเลียนผู้ป่วยที่มาออกรายการ Doctor Phil ก่อนหน้านี้สำหรับเทสซี่นั้น เธอถูกแบนจากแพลตฟอร์มการสตรีมชื่อดัง ไม่ว่าจะเป็น YouTube Twitch รวมไปถึง Twitter ด้วย อันเนื่องมาจากก่อนหน้านี้ เธอเคยทำร้ายแมวของตัวเองออกไลฟ์สดมาแล้ว ซึ่งวีรกรรมทั้งหมดที่เธอเคยทำมานั้น ก็ทำให้เธอถูกมองว่าเป็นสตรีมเมอร์ที่มีคนเกลียดมากที่สุดในโลกเลยล่ะครับ อย่างไรก็ดีก็ไม่อยากตัดสินใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าใครถูกใครผิด แต่เราก็อยากสอบถามถึงท่านผู้ชมว่ามีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็มาแสดงความเห็นกันได้เลยนะครับ ซึ่งหลังจากนี้เราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปว่า เคสนี้ทางเทสซี่จะเลือกไปพบจิตแพทย์ ตามที่ Doctor Phil และพ่อของเธอบอกหรือไม่ หรือว่าเธอจะเลือกถอยห่างจากพ่อและกลับไปอยู่กับแม่แทนนั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวของเราเป็นอย่างไรกันบ้างครับ หากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันไปด้วยล่ะ จะได้เห็นคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ก่อนใครนะครับ